อันเจ้าจะได้จังเฮ็ดจังซี่บ่คืนฮอดลูกฮอดเต้าฮอดลูกฮอดหลานบ่ยายภาษาว่าเลยกินซะมีเจ้าสิคือสันปานนั้นบ่ยาย
โคตร
กูจะมาอุกอังเอาแต่น้อเกิดเป็นกูนี่แหมยามใดก็ยามนั้นกะบ่อยู่บ่เศร้ากูสมะเบื่อเจ้าของคักแต่น้อนี่น้อมึงกูเหมือนให้เจ้าของแห้งละล่ะชีวิตกูนี่บ่มียามดีนำเขาจักเถื่อมึงกูนี่ท้อแท้ชีวิตอยู่กูท้อแห้งละล่ะเดี๋ยวนี้
เขาย้ายไปไสหนอเท้าเห็นอีแม่บ่นำหาอ้อมเฮือนอ้อมซ่านบ่เห็นนี่
อิหยัง โอ้ย ข้อยเห็นตั้งแต่ลาวถือเสือกไปนี่แล้วข้อยเบิ่งรถไถอยู่ข้อยเห็นลาวถือเสือกไปนี่แหละแล้วเป็นหยังเนี่ย
ห่วย แต่จังว่าจังสั่นสร้างว่า
โอ้เห็นตั้งแต่จมน้อยจมใหญ่อิหยังดอกข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
โอ้ย ให้จะถือเลขกินหลายงวดบางหันแล้วให้แต่ตัดพ้อชีวิตเราอยู่จะได้จังว่าจังสั่นมาแม่มาแม่ไปเบิ่งเล่ามาทำแม่ห่วยนั่นนั่นเท่านั้นนั่นนั่นนั่นยายเจ้าเป็นยังจะเฮ็ดจังซี่เจ้าเฮ็ดอีหยังนี่
ห่วย ไป เอา
อัน
อันเจ้าจะได้จังเฮ็ดจังซี่บ่คืนฮอดลูกฮอดเต้าฮอดลูกฮอดหลานบ่ยายภาษาว่าเลยกินซะมีเจ้าสิคือสันปานนั้นบ่ยาย
เจ้าคือโพดแฮงแท้
โอ้ย
เจ้าอย่าเฮ็ดจังซี่แหมล่ะยายมันบ่แม่นปัญหาใหญ่โตใดยายนี่นี่มันบ่ปัญหาใหญ่โตเลยไดแม่เจ้าอย่าเฮ็ดจังซี่
มันบ่ มันบ่แม่นแนว มันบ่แม่นแนว
โอ้ย
เดี๋ยวมันบ่แม่นแนวสิเฮ็ดได้แนวนี้นั่น
แนว ทางออกมีหลายอย่าง
เออจะมีหยังก็บอกข่อยติล่ะเจ้าสิเฮ็ดหยังแนวนี้แม
ทางออกมี เออ เจ้าสิมาเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้
่ เออเจ้าคือฮอดลูกฮอดหลานเนี่ยติล่ะโอ้ยายอัน
อุ้ย
เจ้าเป็นหยัง
นี้จะได้มาคิดสันแนวนี้
เจ้าติดหนี้หลายปานใดเจ้าก็สิเฮ็ดจั่งซี้เจ้าสิมาคิดสั้นแฮงแท้มันบ่แม่นแนว
เออ ติดหนี้ค่าเลขหลายปานใดบอกมาเบิ่ง
เอ้า อุ้ย
เจ้าอย่าสิมาเฮ็ดจั่งซี้
เจ้าอย่าเฮ็ดจังซี่เด้อยายเด้อ
มันบ่แม่นแนว
เอา
มันบ่แม่นแนว เจ้าสิมาเฮ็ดบ้าเฮ็ดโมงจั่งซี้มันบ่ถูกต้องเดะ อายไทบ้านไทเมืองติดหนี้ส่ำนี้ก็สิมาเฮ็ดแนวนี้มันบ่ถูกต้อง
เออ เออเขาสิซ่าได้แนวนี่ภาษาว่าติดค่าเลขสิผูกคอตายแต่เขาซ่าได้ยาย
โอ้ ยกูนั่นสิผูกอูนอนดอกนางกูเมื่อย
ห่วย
กูบ่ผูกคอตายได้หมูสูนี่บ่ได้ให้โอกาสกูเลยได้เดียวนี่
เจ้าสิเฮ็ดหยังเกาะ
สิผูกอูนอนเดียวนี
สิ้ผูกโอน่าจะซื้อ
แม่นกูเมื่อยกับชีวิตกูบ่ถูกเลข
ข้อยว่าแล้ว
โอ้ยกระจักละเนาะเขาก็เห็นแต่จะจมหน่อยจมใหญ่เปิดพ้อชีวิต
นี่บ่
เออนี่นี่กูก็ประมาณว่ามันสิถึงบ่อยู่จังสี่หมูสูมาฮอดก็มานำปั้นยิ่งแห้งโลดเลยบ่ได้เว้าหยังกูก็เมื่อยอีหลีนั่นความเมื่อยกูเมื่อย
จะเมื่อยแฮง
กูเมื่อยนำเลขกูบ่ถูกกูก็เลย
โอ้ยหลายปานใด
กูเลยสิมาหาผูกอูนอนโอ้หลายอยู่ดอกลูกกูบ่อยากเว้าให้ลูกฟังดอก
โอ้ยขอแล้วว่ามันเจ้าสิผูกคอตายให้จม
กูสิหาใส่เอาเองกู
โอ้ย
นี่มันก็สิถึงพอดีนั่นกูสิเฮ็ดหมู่สูกะมีตั้งแต่เว้ากับเว้าแม่เลยบ่ได้เว้ากูเฮ็ดก็เลยสิเมื่อยตื่มใด
โอ้ย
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 ไปซ่อมรถก่อนแยกย้ายแยกย้าย
ไปไปไปนอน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 ข่อยไปเบิ่งนำหาลูกข่อยก่อนนอน